สวัสดีครับเพจเตรียมสอบอังกฤษนะครับ เป็นเพจที่มีแนวทางง่ายๆ ก็คือว่าจะหาข้อสอบมาเฉลย นะครับ เฉพาะข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับ มาเฉลย ให้ดูกันนะครับ แล้วก็ จะมาแนะแนว แนะนำวิธีการหรือว่าเทคนิคในการทำข้อสอบเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของไวยากรณ์ที่เราจะต้องเจอในข้อสอบแทบจะทุกอย่างในประเทศนี้นะครับ นั้นก็เพจนี้ก็มี เป้าหมายง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับผมก็ถ้า ใครต้องการติดตามข่าวสารก็มี Facebook นะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ ก็คือเพจเตรียมสอบอังกฤษนะครับ แล้วก็ สำหรับ การดูคลิปเฉลยต่างๆนะครับ ก็จะมี Channel บน YouTube นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น Channel เตรียมสอบ แล้วก็ เตรียมสอบอังกฤษ YouTube นะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมถ้าชอบหรือว่าจำเป็นจะต้องเตรียมสอบภาษาอังกฤษตอนไหนนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของเรานะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ <coughs> จะมาแนะนำนะครับ ข้อสอบ เฉลยข้อสอบชุดแรกเลยนะครับ ที่จะมาทำ ในตั้งตอนเปิดเพจเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการเฉลยข้อสอบ โอเน็ต ม.3 วิชาภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าน้องๆก็จะเตรียมตัวสอบในอีก ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วอีกเดือนเดียวอย่างเงี้ยนะเดือนกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็สอบเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวก็น้องๆก็คงใกล้สอบกันแล้วนะครับ ก็เลยเอา โอเน็ต ขึ้นมาเฉลยก่อนนะครับ ชุดนี้จะเป็นซีรีส์ของม.3 นะครับ แล้วเดี๋ยวชุดต่อไปจะเป็นซีรีส์ของม.6 ตามมานะครับผมนี้เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเฉลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า ข้อสอบ โอเน็ต ม.3 เนี่ยนะครับ มันมีโครงสร้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย โครงสร้างข้อสอบ โอเน็ต ม.3 นะครับ มีทั้งหมด 50 ข้อ มี 4 part นะครับ มี 4 part part แรกเนี่ยจะเป็น part ที่เรียกว่า conversation ก็คือเป็นสนทนาสถานการณ์นะครับ ข้อสอบตัวอย่างข้อสอบเป็นยังไงในเรื่องของสนทนาสถานการณ์ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมีโจทย์มาให้เป็นเรื่องของเป็น dialogue ในการสนทนานะครับ แล้วก็จะมีเขาก็จะบอก situation มาให้ว่า เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ แล้วก็มีคน2คนคุยกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีช่องว่างให้เราเติมนะให้เราเอาข้อความมาเติมทำยังไงให้สถานการณ์ให้การสนทนาในสถานการณ์เนี้ยมันสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นในลักษณะของข้อสอบของสนทนาสถานการณ์เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างข้อ1นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อความที่จะให้เราเลือกไปเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของข้อสอบ part ที่1นะครับสำหรับข้อสอบ part ที่1เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะครับ ในส่วนต่อไปเป็นข้อสอบ part ที่ 2 จะเป็นในส่วนที่เรียกว่า reading comprehension นะครับ reading comprehension ก็คือ reading อ่ะก็คือต้องอ่านบทความแน่นอน มีบทความแน่นอนนะครับ มีบทความทั้งยาวและสั้นนะครับ แต่จะมีบทความยาวๆเนี่ยประมาณ 2 บทความ ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ part ที่2นะครับ บทความก็จะมียาวประมาณ 5 ย่อหน้านะครับ หรือประมาณ 5 paragraph นะครับ แล้วก็ แต่ละเรื่องแต่ละ passage ยาวๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีคำถามมาห้อยมาประมาณ 5 ข้ออย่างเงี้ยนะครับ อย่างอันเนี้ยคำถามที่เขาชอบถามก็คือว่า บทความนี้ข้อความไหนเป็นจริง ข้อความไหนเป็นเท็จเกี่ยวกับบทความนี้นะครับ อีกอันนึงที่ชอบถามก็คือเรื่องของคำศัพท์นะครับ เรื่องของคำศัพท์ว่าคำศัพท์ คำนี้ในบทความนี้มันหมายความว่าอย่างไร หรือตรงข้ามกับอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของ การถามเรื่อง pronoun นะครับว่า pronoun ตัวนี้นะครับมันไป refer ถึงอันไหน นะมันไปอ้างอิงคำนามตัวไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ข้อสอบ part 2 ก็คือ reading comprehension นะครับ เป็นการอ่านจับใจความ ทีนี้ น้องๆที่ ทำข้อสอบเนี่ยนะครับ บางที เราไปเสียเวลากับเรื่อง reading มากเนี่ยนะครับเขาเลยจับเอา reading มาไว้ตรงกลาง ก็คือพอเราทำ conversation ปุ๊บเนี่ย เรามาเจอ reading เลยนะครับ พอมาเจอ reading เลยปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันดูดเวลาเรามากแล้ว แล้วกว่าเราจะรู้ตัวอีกทีเนี่ยนะครับ เราบางคนอาจไปทำข้อสอบข้างหลังไม่ทันงั้น น้องๆ แนะนำน้องๆ ให้มาทำข้อสอบ part 3 part 4ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมีเวลาเหลือเนี่ยเราค่อยกลับไปทำข้อสอบ reading นะครับ ข้อสอบ reading หรือ part ที่2เนี่ยนะครับ reading comprehension เนี่ยมีอยู่ 15 ข้อด้วยกันนะครับ part ที่ 3 ก็มีอยู่ 15 ข้อ แต่โจทย์สั้นกว่าเยอะเลยนะครับ part ที่ 3 จะเป็นเรื่องของไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์นะครับ ก็คือ grammar and vocabulary ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อสอบนิดนึงนะครับ อันนี้คือข้อสอบไวยากรณ์และคำศัพท์ จะสังเกตว่ามันคล้ายๆกับ reading แต่ passage ที่เขาให้มามันเป็น passage ที่ incomplete ก็คือยังไม่สมบูรณ์ ให้เราเป็นเอาเลือกคำเนี่ยไปเติมลงไปนะครับ ใน1 passage เนี่ยก็จะมีคำถามหรือให้เราช่องว่างให้เราเติมเนี่ยมี gap ให้เราเติมเนี่ยประมาณ5 gaps นะครับ ก็คือ 5 ข้อนะครับ อย่างบทความนี้ก็จะมีอยู่ตั้งแต่ข้อ 26 ถึง 30 อะไรเงี้ยนะครับ ก็มี options มาให้เราแบบนี้ นะครับ ส่วน options เนี่ยก็จะเป็นทั้งวัดทั้งเรื่องของความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็ความรู้ในเรื่องของ grammar ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ word class นะครับ เรื่องของ word class อย่างเช่นในข้อ 28 เนี่ยนะครับ คำเป็นคำที่มีความหมายเดียวกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่า มีคลาสของคำที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง อย่าง A เนี่ยเป็น noun B เป็น adjective C เป็น adverb อย่างเงี้ยนะครับ D เป็น verb อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นการวัดทั้ง vocabulary แล้วก็วัดทั้ง grammar ด้วยนะครับ ในส่วนของ <coughs> vocabulary and grammar เนี่ยนะครับจะมีอยู่ 15 ข้อนะครับ4 part นี่มีอยู่ 40 ข้อแล้วนะครับนะ ทีนี้ part สุดท้ายนะครับเป็น part จับคู่และจับผิดนะครับเป็น part สุดท้ายมีแค่ 10 ข้อนั่นเอง แต่ 10 ข้อนี้ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนย่อยก็คือส่วนย่อยแรกจะเป็น ข้อสอบจับคู่ ส่วนย่อยที่ 2 ก็จะเป็นข้อสอบจับผิด นี้เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าข้อสอบจับคู่กับข้อสอบจับผิดมันเป็นยังไง ข้อสอบจับคู่จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือโจทย์ให้ข้อความมานะครับ Tom is smarter than Big อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ให้เราเลือก แล้วก็มี option ให้เราเลือกว่า A B C D เนี่ยข้อความไหนที่มีข้อความ ที่สรุปแล้ว ได้ความหมายเดียวกับข้อความข้างบนนะครับ ก็คือเป็นการจับคู่ข้อความที่มีความหมายเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะของข้อสอบจับคู่มีอยู่ 5 ข้อนะครับ ในส่วนของ ส่วนย่อยที่ 2 ของ part ที่4เนี่ยนะครับ จะ มีอีก 5 ข้อเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นลักษณะของการจับผิด ก็คือเป็นข้อสอบ error identification นะครับ ข้อสอบ error เนี่ยสำหรับน้องๆม.3 เนี่ยมี 5 ข้อ แล้วก็จับผิดอย่างเดียวไม่ต้องแก้ไขนะครับ แต่ถ้าเป็นน้องๆถ้าเป็นพี่ม.6 เนี่ยเขาจะมีทั้งจับผิดด้วย แล้วก็ให้แก้ไขด้วยนะครับสำหรับน้องๆม.3 นี่เขาค่อนข้างเบาลงหน่อย นะครับอันก็เป็นข้อสอบที่มีบทความมาให้ มีข้อความมาให้นะครับ แล้วก็มี option ให้เราเลือกว่าเราจะ ดูซิว่าตรงไหนที่มันผิด นะครับ เราก็เลือกกาได้เลยนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ภาพรวมข้อสอบทั้ง 50 ข้อของน้องๆม.3 ที่จะเตรียมสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับ ทีนี้เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเฉลยกันเลยนะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ part 1 conversation นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ part 2 part 3 part จนจบ 50 ข้อนะครับ ตอนนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีกี่คลิปย่อยนะครับ แต่ว่าจะ รวบไว้ใน playlist เดียวกันเพื่อให้เกิดความสะดวกในการ ดูได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีข้อสอบชุดนี้นะครับ แล้วต้องการตัวอย่างข้อสอบ พี่ใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคำอธิบายใต้คลิป ของทุกคลิปเลยนะครับ ก็น้องๆก็สามารถดาวน์โหลดไปแล้วก็เอาไปทดลองทำก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมานั่งฟัง คำอธิบายว่าอ๋อทำไมถึงเฉลยแบบนี้ทำไมถึงเฉลยแบบนี้แล้วลอง ติ๊กเก็บคะแนนของตัวเองดูนะครับ ว่าตัวเองทำได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบแค่นี้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเป็นคลิปเฉลย part 1ครับผม สวัสดีครับ